จะเดินแบบมีคำบริกรรมนะครับ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเมื่อเราพูดอย่างนี้
เก็บให้หมดเลยฮะเก้าอี้เขียว
สติเราต้องอยู่ที่เท้าเลยนะลูกเนยนะ <coughs> เมื่อเราบอกว่าขวาย่างหนอก็ต้องขวาย่างจริงๆ เมื่อบอกว่าซ้ายย่างหนอก็ต้องซ้ายย่างจริงๆแล้วส่งพลังสติไปที่เท้านะครับลูกเนยนะครับ <coughs> ลองดูนะ
คุณแม่ข้างล่างนี้หมด มีตัวอันตราย
ลูกเนนนะครับว่าตามพระอาจารย์นะเอาเราจะเริ่มจากขวานะ <coughs> ขวาย่างหนอ เมื่อพระอาจารย์บอกว่าขวาให้เท้าขวายกเลยนะลูกนะ ลูกเนนลองดูนะครับ พอบอกว่าขวาให้เท้าขวายก นะครับ พอย่าง ก็ลอยไปในอากาศแล้วนะย่างนะพอหนอก็แตะพื้นนะ ลองดูนะครับลูกเนน <coughs> ขวายกเลยครับ ยก ขวานะครับย่างก็ลอยไปในอากาศนะครับย่างจริงๆหนอก็แตะพื้น ซ้ายยก ย่าง หนอ อ้าวว่าดังๆนะครับเราเอาจริงแล้วนะเราเดินเลยนะลูก ขวาพร้อมกันนะครับ1 2 3ขวา ย่างหนอ ดังๆลูกเอาไหม ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ <coughs> ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอดังๆลูก1 2 3ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่าง หนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ดังๆลูกซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ <coughs> อ้าวหยุดยืน <coughs> ทุกครั้งที่เรายืนกลับมาดูลมหายใจ กลับดูลมหายใจ ทุกครั้งที่เราหยุดไม่ใช่หยุดเฉยๆให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ เอาหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆเข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาวทีนี้เดินตามปกติ <coughs> เอาละเดินตามปกตินะครับลูกเณรเริ่ม
เอาสายตาทอดต่ำนะลูกนะสายตาทอดต่ำ ไม่ก้มนะสายตาทอดต่ำ แต่มองให้สบายตาพอดี โอ้เดินน่ารักมากตอนนี้ลูก พี่เนนโจ เดินน่ารักมากเลยลูก ใครที่เดินใกล้กันมากเกินไปขยับนะลูกนะขยับตัวเองเลยนะ ใครจัดว่าแถวยังไม่สวยนะ ก็จัดให้สวยๆสามเณรโอโซน เดินให้ธรรมดานะลูกเดินให้สบายๆใครที่อยู่หลังโอโซนนะลูกขยับนิดนึงขยับนิดนึงใกล้กันเกินไป